ลูกเจ้าเป๊ะเก็บกู้ ช่อง
ไปอยู่บ่อค่ำ
อ๋อ
ลูกไผ่
ลูกเจ้า
ลูกเจ้าลูก
นี่ช่องนี่
สองคนในอยู่
สามตัวนี้
อ๋อ
สามโต
ลูกลูกสาว
สามคนบ่แม่นสามโต
กินมิ่งหากันเดียว กระพาน
ใช่ก็โอ้บอยแม่ก็ไม่โอ้จะไปใช่
ต้มน้ำไม้ไล่ โอ้เต็มหม้อ ตามคนละคกเลยเนาะ เมียงนี่กินเมียงบ่นี่นะ เจ้าเมียงเจ้าไหน เมียงเจ้าเนี่ยจ้าไหน เมียงหมักแตง โดยมูดงบ่ไหนบ่ ฮะ สองคน ตามคนละคกเลย
ตอนนี้เขาให้เฮ็ดที่ เอาเข้าไปเรื่องของปีนะ
จากคนเข้าอยู่เลย
กินมิ่งหากันเดียว กระพาน มันหย่อนเวลาเขาเจ้าตับเข้าแล้วก็ควัดควัดมันเชนี่อันนี้คือขั้นตอนที่ว่าเขาเจ้าคัดเอาเข้าเปิ้และคัดเอาข้าวสารให้มันขาว ตามในลำชนี ดูวัตถุอุปกรณ์ ตัวนี้นะเป็น กระหยัง กระหยังนี้ หลังจากเอามาแต่หืดแล้วชื่อนี้ก็ยังมาเทาะชื่อนี้เนาะนั่นบอก ทีนี้ได้ อันนี้นะ ภาษาเจ้าเอิ้นเลิกว่านี่นะ
ก็
อาปอเอามีคือกัน ชาวตรีก็เอิ้นอาจอยอันนี้อาปอ ออกในนี้ เขาที่เขาเจ้ามาตะไห้นะเจ้าจะออกมา ถ้าว่าเพลิน เอามีเผาบรูเผามังกรหรือเผาเลยก็ตามจะต้องแน่ออกน้ำเขาออกอาปออาปอนี่ก็เอิ้นกระพ้า นะ ก็สะดวกสบายได้เวลาเขาไปตัดฟืนมาเขาก็เอาฟืนลงนี่ แต่อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดสำหรับอัน อันของเข้าโดยเฉพาะ ตำได้โดนแล้วบ่ โดนแล้วบ่ตำเข้านี่ โดนน้ำ ถามดู พระเจ้ามีหูจักภาษาเฮา
ดุนน้ำยากรอไหน ก็ฮู้อยู่แต่ว่าเขาบ่กล้าเว้าเขาบ่กล้าเว้าเนาะเฮา
เต็มทีแล้วก็เก็บออกอีก ต่ำโคกเพื่อโคกมันแต่ว่าต่ำเพราะนำกัน
มักแตงได้อยู่นี่ได้หนะมักแตงหมู่
ผ้านี้มีมาแต่ง
อืม มีมักแตงหมู่
โอ้ พระเจ้าออกมาแต่ให้ ออกมาอายุ
เออตัดอายุ
เออ
ตัดนี่ตัดนี่
อ๋อ
ยากัด
ไม่ได้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อรอดเลยเนาะก็ก็ซื้อในนี้เลย
เออไอ้ฮากัด
ไม่ได้ตกเนาะ
มา
ตกก็เก็บซื้อ อ๋อ นี่เขาเจ้าเห็ดมนมนมนมันก็ป้อนลงนี้เลย อากายกระมุ่นบ่นี่
ไอ้กระมอน
อ๋ออากายกระมุ่น เอาน้อง
ชนะอากายไหม
ได้ลูกสาวใหญ่แล้ว
เชิก
เชิงนะ
เชือกนะ ห้าคน
นะกัดยิ้มเลย
โอ้มีแต่ผู้หญิงหมด ห้าคนนะ
บ่ได้ผู้ชายเลยเนาะ
เออ
บนพระเอ้ยไหม
แต่กระเบิ้ลประ
เตอหน้าประเตงกับเบิ้นพระเอ้ย
ปะแล้วเจ็ดปะ
โอ
เป็นเผ่ายังบานนี่
้
ตะโอ้ยบ่ ตะโอ้ยบ่มังกร
นี่นะ
ชนเผ่า เฮ้
ทำไปตัวบงกองเรา
มังกรบ่แสดงว่าเผ่าตะโอ้ย โอ้ยตะโอ้ย
อืม
ตัวนี้จะมีอยู่ห้าอันที่
นี่เป็นนั่นจ้ะนะ
ไก่กระตอนมาแต่งมอกมอก ซื้อนั่นเลยละลูกสาวนี่ เมื่อจบก่อนอะไรนะ
ก็เดินบ้าน เดินบ้านมาเลย
การเอาน้องได้กับปนัน
เออ
บั่นแอมอิดแอม อิดแอมคือเอาน้อง
Pergi akai anyi no.
อันนี้จะเป็นสิ้น
Akai amang ku tôi akai.
เอ
อันนี้นะตีนตีนมันบ่ตีนสิ้นบ่ตัวนี้
อ
เออ
อายุกันเนาะ มันยังก็อายุ
อันนี้
อายุอายุ อายุแมนสิ้น
เออ
มังกรเอิ้นชั้น
เออ
อ่ามังกรเนี่ยชั้น ตะโอยเนี่ยอายุ อายุคือสิ้น
ก็เลยอืม
เพื่อนผู้นี้หรือเพื่อนผู้นี้
นี่ช่องนี่
สองคนในอยู่นำกันเลย
ดูชามตัวนี้
อ๋อ
สามโต
ลูกลูกสาวเจ้าบอก
สามคนบ่แม่นสามโตเออสามคนไผจะว่าสามโต
สามโต ผู้นี้ซื้อแนวเลิกผู้นี้
รักบรูคม
ซื้อคม ผู้นั้นเอง
สนวน
ผู้นั้นซื้อนวลผู้เลิกเป็นเอ้ยผู้เลิกเป็นน้อง
เอ้ยมองเราว่าหนอว่าขี่เบิร์กมัน
อาสาว
เออ
อ๋อผู้นี้เป็นผู้นี้เป็นล้าน
ฝุ่นนะเช้า
อืมมาเช้า
เออ
สังคม
ช้างมาช้ำกันชา บ่
ทำด้วยเนาะอายุจะปีแล้ว
เจ็ดปี
เจ็ดปีแล้วโอ้เต็มสาวยังอีกปีนึง
โอ้ยเช้า
ยังอีกปีนึงก็จะเป็นผู้สาวเต็มร้อยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สาวบ้านบ้านเลยเว้ยบ้านปอ
เอก เอกเอก โอ้ยเบาเฮาเฮ้ยพระเอก
ผู้ผู้นั้นก็เอาน้อง น้องก็จะนอนไปให้แล้ว
บาบันเฮาเมื่อเมื่อโชกาย
มีหยังเอามาได้ใช้
เอาไปลงมาได้ไหมเนี่ย วันนี้บ่ได้ไปเสียหญ้าให้ แล้วแหละ กล้าบ่ มาแต่ในโง่ไม่ใช่ในมัญญาเต็มทรงนี่
ขอโทษเนี่ย
เลี้ยงโง่บ่
เอาตะว่าในลาวอย่างดังชื่อเหมอ
เจ๊ตะเจอเกาะนำปัญญา
มา อันนี้คือเลือดผู้สาวเพิ่น สาวคม
เพื่อนผู้สาวจนเขากินกับบะหมี่
เอา ซื้อกันเลย
บ่เรียนให้บ่ชา
เนี่ยโจลงปะ เฮ็ดให้บ่ได้เฮ็ดนา
เฮ็ดให้ก็ได้เข้าเลย
ได้จากเป๋าแต่ละปี
สองสองสองสอบ
สองกระสอบ อ๋อแม่นว่าสองกระสอบ มันก็กว่าและคนหลายเติม
ปีหนึ่งสองกระสอบได้กินว่าเขา
ผู้บ่าวมาเฮ็ดซอยผู้บ่าวมาโหดซอย
บ่มีผู้บ่าว
ตัว
บ่าวว่ากี่ทั่ว บ่าวเอาพวกอะไร
เอาจะน้อยก็มี
โอ้จะได้อยู่บ่พูน่ะ
เอาบอกคนผู้ไทยเอา
อ่าป้าได้เจ้าบ่ได้สิสิสิล่มบ่นี่
พลคนเมื่อเลยนะ เมื่ออยู่บ้านผู้ไทยเมื่อบ่
nó khỏi tập rú ta phải bru ta đang phải bru
อืม อืม
à ta lão ta phải lao
เมื่อ เมื่อ
ไอ้มวยยาแต่เนาะ
bru
มวยยาเปาะมึงน้องตะปรายลาว
lao
เอ๊ะ
อืม
màu nắng ta phải lao.
กูเปาะเมืองนองแล้วก็ตะพนายรู้
ไปอยู่บ่เมืองนองกะอ้อนลูกอยู่บ่
บ่เคยไปเมืองนอง
บ่เคยไปเนาะ
จนบ่มีเงินสิไป
เคยไปแต่เบิ่นบ้านนองวิไล ว่าบ้านนองวิไลไปเนาะเมืองนองบ่ได้ไป
บ่ฮู้ทาง บ่ฮู้ทางเมืองนอง จัก
อืม
เว้าไปเว้าไป
อยู่ไส
กระมวลวินปอนกวยอ้ออ้อได้
สาวอาคม
เออ
บอกว่าชาวคมมาตะเลยอะ
เอา
เตรยโรอัน
ก็ละตาย ก็ละตายนะก็
ไป ย่างเลาะก่อน ย่างเลาะบ้านเลาะเมือง
ป้อนหน่อยจูนะ ให้เอาจูเลยได้น่ะได้
คุณลือเราโจลือก็เอาว่าก็
โจลือดูจากคักรา
ไอ้เลย
โจลือแล้วมอลือกันตา
ซ้อน ซ้อนรถมือเลย มือบ่
แต่ก็ตุ้เวลาได้มาป่ะ จากเรือลาวยามเลยจ้ะ
คน ดุหรือขี้คร้านเนี่ยสังเกตเบิ่งมายางติดทรงก็ฮู้แล้ว เพราะว่าไม่ได้อยู่
มาจูกระดบ
จือ
ขี้ตมติดตีนติดมือ
มาฮีนะ กระดบมา
เจ๊ค่ะที่หมูชมเยา
ไม่จูไอ้เรื่องคนลาวไอ้
สภาพจะฮู้จักว่าเขาเจ้าดุมันสำเร็จสังเกตเบิ่งว่า
จูอย่าอืด
ทรงเขาเจ้าติดมายาติดตีนมือเขาเจ้า
เอาลุกไปใช่เลย
ตีนมือเขาเจ้าเต็มไปด้วยขี้ตมนั่นคือก็คือการใช้ชีวิตแบบหาอยู่หากิน นะตามป่าตามดง
ยาวได้ได้พอดีได้
เอาเลยเพราะว่าเออสองเอาสองได้เนาะ
งามบ่ ติดใจเลยได้นี่ได้
นี่บอกเอาสองได้
บ่เอาช่องก็ได้นะไอ้บาเตะเท่าไหร่เนาะ
เตะ
เฮ้
เออ
เอาก็เบิ้ลเจ้ามันนะประดงนะอิดละมันนะ
โอเค
แต่ไปเลยอ่ะคืออุ่นกระเม็ดเดี๋ยว
อี
คืออุ่นห้องมันอะคือ
บ่มน้าไหม
เอ๊ะ อุ่นห้องมันอะคือ
โอ้เราผมมากเราจะอยู่คนเดียวเราเหรอวะ
แยกห้องเฮ้อ
โจ้อะไรเจ้า
ตามาดงเหรอ
เตะเนี่ย
มาตัวเตะ
เขาไหน
กูเตะเหรอ
หนักยาย
ตะวินเนี่ยระเบิดหน่อยอีบาเนาะ
ว่าเยาจะบุยผ่านกะเยามันน่ะบุยเอาจากกะ
เอาไม่เกิดเอ้ยเอาไม่เกิดเอ้ยไม่ตูนเราไม่เกิดเอ้ย
กัดเอ้ยละมุเต
อากีเกิดแอม เดี๋ยวให้พวกให้พวกนั้นเป็นน้องงี้
ใหญ่
เออ
ตาบึ้มหมดเนี่ยบ่ เออโครงการ แห้งแนะนำเลย
ตายกัน ตายใจ
ใช่ก็โอ้บอยเฮ้ยโอ้อยากไปใช่
ตายไปเงินเออ
น้ำนี่ไหลแห้งเนาะ
เอาว่าเราเลยอ่ะ
ต่อมาจากผู้เลย
อืม ของโครงการได้เขา
เพาะอะไรเงินเพาะเราตายตายเพาะ
บ้านนี้มีมีบ้านนี้มีน้ำลิ้น
อ่ะห่วย
ถึงจำเถอะเอาวนดาว
โจ้แต่ที่กี่งวยฮึด
ว่าอืดเลย
โอ้ ฮะ
มา
เดี๋ยวสิเนี่ย
นี่เราแน่เลยเย้าไม่เอ็มเต้าหักว่า
มาดิ ผู้ใหญ่เลยเนาะข้างหลัง
ผ้าลาดน้อยมาตั้งน้ำ
อาบน้ำพร้อม
แต่กระตุกนะมันเช่าลิตรผู้ได้กระตุกนะได้ไม่ใช่ห้าแพ้อยู่บ่ขนาด
แค่ดอกเขาจะเที่ยวแล้ว
ทุ่มอ่านเนาะอ่านแค่ทุ่ม
ตัด
เพิ่ม
<laughs> เออ เอาเครื่องนึงเนาะ
เออเอาบ่เต็ม เฮ็ดได้อาบน้ำให้หลาน หลานหรือลูกขนาด หลาน
ปิดแม่
โตคือ
ตาชระตาชระ
โอ้ยสิชาหูเบิ่งกันนะ
เอาอุ่นปุ๊ดก็บ่นเอา
แชมแชมพู
เอา
มีหยังอันนี้นะ
ฮาลาก่อนตาชระแกฮาลาฮาวาน
ฮาลาอันโตไหนล่ะฮาลาอันโต
ฮาลาฮาวาน
ฮาลาวาด
สวัสด อัน
ดึก
เออ
นั้นส้มป้อย
อืม
ใบส้มป้อยสวัสดสวัสดนะ
เออ
ใบส้มป้อยที่มันส้มๆเออแล้วศีรษะผมเนาะ
เอามาชาหู
เอาอุ่นปุ๊ดก็บ่นนะ
เออ
เออ ล้างรังแค
เอา
ล้างรังแคจากผม
มองไปได้ไหม
อ๋อ
ฮะ
ไปได้ไหมใช่ไหมไปได้
เอ๊ะได้กูไม่ละ
เออ ไปได้ไหม
เท่แล้วนี่ แตกแล้วนี่
เออเฮ้
เอาโพสที่หลัง ลืมลืมลืมมันไปแถวบ้านชนเผ่าจะเอามือไร เพื่อนเพื่อนพ่อเฒ่าตัวมีอยู่บ่
อืม
อันนี้นะ
บ่มีเลย
อ่ามีนะเฮาสิหาขอซื้อเมื่อจากโมสองโมง อยู่บ้านเฮาบ่มี อารวย
ป๊อ
บ้านเผามี
ป๊อไปได้เลยงวยเดินในเลยบ่ เดินมายังงวย
ดอกแต่ดุกติดอกแต่น้ำเล่นติ
อ๋อ
ตักมาแต่บ้าน
เดินเดือดแต่ดุง
เออ
ตั้งน้ำมาแต่บ้านเอามากินเนาะ
อันนี้มาแล้วก็เอาก้อนขี้หินตันไว้ก็พอได้อาบเนาะตักเอา
เออ
ตักอาบ
ชักเครื่องพร้อมเลยอยู่นี่เนาะ
อืม
อันอันนี้เทให้เจ้านะ
นู่นอยู่คน
เฮ้ยลูกปลากะลูกสิ
อ๋อขึ้นผู้น้อยนึงเอ๊ะ
อยู่หัวผู้พุ่นได้หรอวะเปลือกเปลือกก่ออะไรหัวผู้ได้
จะโค่นมาให้ จะโค่นมา
เท่านั้นนี่
มาผู้เดียวเจ้า
เอา
ลูกได้ชา
ลูกเห่าเลย
ก้อนกุมันก้อนกุมูลเนี่ยตะมอ
อ่ะก่อนก็มอง
เอ่อ
หาก้อนกระมูล
กุมันเบิ้ล
กูมันกี่บื้อ
เออกุมันตะมอตะมันเปาะล่ะ
ขันมาเช็คบ่
เอาลูกไผ่น่ะลงแล้วบ่ได้อยู่ร่วมกับเรา
อ๋อ
อยู่ต่างแล้วออกเฮือนแล้ว
อ๋อ แยกครอบครัวแล้ว
อ๋อ
กินไผ่กินมั่นเฮ็ดไผ่เฮ็ดมั่นบ่านี้
อ๋อ
อ๋อต่างคนต่างหาอยู่หากิน
ลูกเจ้า ลูกเจ้าเป๊ะเก็บกู้ ท้อง
ไปอยู่บ่อค่ำ
อ๋อ
ลูกไผ่
ลูกเจ้า
ลูกเจ้าลูก <laughs> ผมไม่ลูกเจ้า
เจ้าต้องเว้าลูกลูกค่อยบ่สิ
ลูก เจ้าต้องว่าลูกคอย
เออ
ไปจะว่าลูกเจ้าว่าลูก
เออเราเห็นเว้าไปไปเรื่อยๆเพราะว่าเฮาในการเว้ามามาคบกันกับคนชนเผ่าเฮาจะสื่อสารเป็นภาษาลาวแล้วก็แปลไปนำ
เขาจะว่าลบหลัง
เฮาแปลไปนำเขาเจ้าจึงรู้คุ้นเคย นั่นแหละเฮาเว้านำเจ้าแล้วเฮาเว้าภาษาลาว
อย่าว่าลบหลังเนาะ
ตัวเลือกเจ้าไม่เฮาเจอแล้วเฮาก็แปลไปนำถามเป็นภาษาไปนำบรูไปนำ
ช่องคนเนาะไปเก็บกู้เนาะ
อ๋อ
อืม
ผู้ชายหมด
ผู้ชาย
ผู้ชาย
อืม มันอย่างก้อนโก้น
โกด
เออโกด
คน
บ่บาร์มานำกี่เปาะดอกอากายกูก็ค่อยเช็คกี่มานำกี่เปาะดอกบึ้
โอ
อืม้
พอเท
ไปหาเงินไปหารับจ้าง
รับ เอาไปหารับจ้าง
เก็บกู้ระเบิด
เก็บกู้ระเบิด อยู่บ่อค่ำเลย
อืมบอกเก็บเก็บกู้
เก็บกู้เก็บกู้
เก็บกู้
เก็บกู้
อ๋อเก็บกู้ระเบิดเนาะ ห้าโลทัศน์ โครงการห้าโลทัศน์เป็นโครงการของอเมริกา นี่แหละ สักเลยสบาย กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ค่อยจะโดยละ
จ้าน้ำ
อ่ะ
ตรงไปล่ะ
rồi vậy là cúc là bang.
อืมกินหน่อไม้กินมะเขือ
อ่าอากึกบ่มะเขือนะ
เออ
คือได้กึก
กึ่ง
อากึ่ง อากึ่งมะเขือ อาบังนะ หน่อไม้
Ừ.
อืมอากึ่ง
จะบังตะกะชินบ่
Chậu ờ
ต้ม
จะอบต้ม
ờ
จะอุบจะอุบเนี่ยมันต้ม ต้มหน่อไม้กิน อืม เหตุภาษาไปไปนำถ้าว่าเรามีเหตุนี่ก็ จะมีคุ้นเคยจะเว้านำเขานี่จะมีความยุ่งยาก
คันเฮาบ่ได้ภาษาเขาจะเข้ามาหาเขาแล้วเขาจะย่านเฮาเขาเว้าเออเขา
เออโป๊บได้
เขาว่าเขาบ่เป็นภาษาลาวเขาบ่อยากชู้เฮา
เออถ้าถ้าบิดเราต้องเว้าบันบันชวนก่อนนะ โอ้เกมสิซักผมได้ไหมเนาะ ชักเปลอเนาะ
Ừ.
ชักช็อกบ่
Tại sao?
ชละ
ภาษา
ชละเปลอชละช็อก เปิดกระมัน นางลังแคโอเอาแต่น้ำมัน
Ờ.
เอาแต่ปันเอาแต่น้ำเลยนะ สระผมได้บาดนี้
Nè nó thay nhá thay kim một cái.
อ่าน้องๆเพิ่นน่ะเลี้ยงงูเลี้ยงควาย
Ờ.
บันตะแกง
Nhố.